เราจะมาดูกันก็แล้วกันว่า วันนี้ มาให้ดูอะไรนะครับ นี่ นี่คือสิ่งที่อยากจะให้ท่านชมไป นะ เขาบอกว่า อะไร <laughs> แต่ละองค์เนี่ยนะ จะ ไม่เหมือนกันเลยนะจะไม่เหมือนกันเลย จริงๆจะไม่มีความเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ย คุณเชื่อไหมล่ะ ว่าพระแต่ละองค์เนี่ยสร้างกฎมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะ เห็นไหม นี่คือ handmade งาน handmade อ่ะมันไม่มีทางเหมือนกันหรอก ใช่ไหม แต่ทำไมสภาพของเขาอ่ะคนดูดินะ นะพิมพ์เดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะ ก็เพราะว่าความที่เขาเป็น เขามันไม่มัน handmade เนี่ยใช่ไหมเพราะนั้นเสร็จ สูตรเนื้อเขาจะคล้ายกันใช่ไหมแต่ว่าพิมพ์ทรงการตัดหรือว่าไอ้มุม อะไรหลายๆอย่างพระไม่มีทางเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการผลิตแบบโรงงานเมื่อไม่ใช่กระบวนการผลิตแบบโรงงานเนี่ยเราดูเผินๆแล้วเห็นไหมเราจะเห็นว่ามันเหมือนจะคล้ายกันแต่มันก็ไม่ได้คล้ายกันทีเดียวใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ย คุณยังจะอยู่ในวังวนที่บอกว่าต้องมาชี้จุดชี้ว่าต้องมีตรงนั้นตรงนี้นะ ตำหนิเขาต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้มัน มันไม่ได้อะมันบอกคุณไม่ได้อะว่า มันแท้ยังไงใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้าคุณเรียนรู้เรื่องเนื้อเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเริ่มต้นจากเนื้อของสมเด็จวัดระฆังที่หลวงปู่นาคสร้าง หลังตาแผ่นดิน2495เนี่ยคุณเริ่มตรงนั้นแล้วคุณค่อยมาไล่ดูว่าสมเด็จ ของเจ้าคุณสุพจน์สมเด็จอินโดจีนเนี่ยนะ2485เป็นยังไงแล้วเราก็มาไล่เนื้อไปไล่เนื้อดูความเก่าของเนื้อเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นนะว่าโอ้โหเนื้อหาเขามันโซนเดียวกันนะพอเนื้อหามันโซนเดียวกัน คุณก็รู้แล้วว่า พระสมเด็จของวัดระฆังที่เขาสร้างเนี่ยเขามีสูตรการสร้างแบบไหนอย่างไร ใช่ไหม พอมีสูตรการสร้างแบบไหนอย่างไรแล้วมันก็จะไม่ได้เป็นอะไรที่ยุ่งยากเลยเนี่ยคุณดูสิองค์นี้เนี่ย เห็นไหม ตัดก็ตัดไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะเห็นไหม ตัดก็ตัดไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะ ดูตรงนี้อ่ะโยไปเยอะเลยอ่ะเห็นไหม เทียบเลยนะ เทียบกันสององค์นะ ลักษณะของการตัดมือใช่ไหม แม่พิมพ์ นี่คือสูตร เนื้อ วัดระฆังใช่ไหม เราก็ดูเห็นไหม สององค์นี้ มุมนี้ที่ตัดก็ไม่เหมือนกันอีกเห็นไหมใกล้ๆกันคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเดะ พอนั่นเสร็จเห็นไหม พระ มาจากกุเดียวกันไม่ใช่ว่าเขาจะเหมือนกันเดะเดะ ใช่ไหมถ้าเป็นกระบวนการผลิตวิธีการโรงงานน่ะแล้วคุณจะเห็นเลยว่ามันเหมือนกันมันเดะมันโอ้โห ใช่ไหม เห็นเช่นนี้แล้ว เดี๋ยว ใส่ไอ้ตัวเนี้ยขยายให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ไม่ได้ มันคงจะดูได้แค่นี้ใช่ไหม ใส่เลนเข้าไปก็ไม่ได้ช่วยเลยใช่ไหมเนี่ย เอาเลนออก มันได้แค่นี้เอง เห็นไหม แต่ทีนี้เรา ดู ใช่ไหม เนี่ยความหนึกของเขาเนี่ย มันดูสบายตาใช่ไหม ไม่รู้จะให้ดูยังไง ถ้าเราเข้าใจว่า สูตรเนื้อพระของวัดระฆัง เขาเป็นแบบนี้ นะ มันก็จะทำให้ง่ายในการตามหา ใช่ไหม แต่ถ้าเรายัง ไม่รู้ว่าจะยังไงเล่นตามพิมพ์หรือเล่นตามที่เขานิยมกัน ก็ไม่รู้อะเนาะว่าเขานิยมอะไรยังไงแล้วก็แห่ตามเข้าไป ใช่ไหมพอแห่ตามเข้าไปมันก็ยังหาจุดของตัวเองไม่ได้หาจุดตัวเองไม่ได้แล้ว เราก็จะวนเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรของความไม่รู้ไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมครับ พอเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรของความไม่รู้เนี่ยมันก็จะ พอเจอของแท้เราก็ไปตีว่ามันไม่ใช่อีก มันก็เลย กลายเป็นว่า ไม่มีความสุขกับการศึกษาเรียนรู้สะสม แล้วก็ไม่มีความสุขกับการที่จะชื่นชมความงดงามของงานศิลปะเห็นไหม เนี่ยวันดีที่ผมมานั่งดูเป็นวันเลยนะ ผมว่ามันมีความสุขนะแล้วก็นั่งดูนั่งยิ้มกับองค์พระเนี่ยนะเราดู เอ๊ะทำไมกายภาพมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนยังไงแต่ละองค์เนี่ยถ้าสร้างจากมวลสารชุดเดียวกันทำไม กายภาพการเปลี่ยนแปลงเขาถึงไม่เหมือนกันน่ะ เราก็ตั้งคำถามแล้วก็นั่งหาคำตอบ งงๆของตัวเองไปอ่ะนะแต่ว่าในความที่เงียบสงบของความคิดเนี่ยเราก็จะได้ค้นพบถึง สัจธรรมนะที่ทำให้จิตใจเรามันสงบเพราะว่าถ้าเราไม่ได้คิดถึงอะไรเราก็คิดถึงเรื่องของ ธรรมะใช่ไหมเรื่องของสมเด็จพระจารย์โตแล้วก็เราพูดคิดถึงเรื่องของคุณงามความดีนะไม่เบียดเบียนนะมีความสุขว่าพระพุทธรูป นะรูปองค์พระพุทธ นั่งขัดสมาธิเพชรเนี่ยบนฐานสามชั้นฐานสามชั้นเอ๊ะทำไมมีฐานเสริมอีก แต่ลักษณะของเขาการจัดวางทางศิลปะเนี่ย มันก็ดื่มด่ำไปเนาะแล้วพอส่องดูเนื้อพอคุณส่องดูเนื้อคุณก็จะรู้สึกว่า เนื้อหาของพระมันก็เป็นอะไรที่ ตกลงเราเล่นหาอะไรเนี่ยใช่ไหม เพราะนั้นเสร็จคุณก็จะได้คำตอบหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตคุณนะเป็นเรื่องของ ความสุขนะผมว่าเป็นเรื่องของความสุขในชีวิตเรื่องของการได้ตามหาสิ่งที่ เราใฝ่ฝัน แล้วก็เรียนรู้นะในความ อะไรเรียนรู้ ในความจริงอ่ะความจริงที่อยู่ในมือเราอ่ะนะเราเรียนรู้กับของที่อยู่กับเราของที่อยู่ในมือเนี่ยคำตอบของเขาเนี่ยเขาก็จะมีอยู่นี่แล้วเราไม่ต้องไปหาคำตอบที่อื่นหรอกว่าแท้หรือไม่แท้ เพราะว่า ถ้าคุณพบคำตอบเนี่ยอย่างจากพระหลายๆองค์เนี่ยนะเขาก็ จะช่วยตอบคำถามคุณได้แล้วว่า แท้แท้เพราะอะไรใช่ไหมถ้าไม่แท้ไม่แท้เพราะอะไร ใช่ไหมลักษณะพระอย่างนี้ มีโรงงานสร้างไหม สูตรเนื้ออย่างนี้ ลองเทียบดูว่า ไอ้พระโรงงานเนี่ยมีสูตรเนื้ออย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือผมเชื่อนะว่าหลายๆคนนี่ มีพระอย่างน้อยพอสมควรแล้วแหละที่จะมาเทียบเนื้อเทียบดูเนื้อหาความเก่า แต่ทีนี้ว่าหลายๆคนยังยึดติดอยู่กับว่าความเชื่อของตัวเองที่ว่าส่งพระไปประกวดแล้วได้รางวัลใช่ไหมติดประกวดแล้วก็เลยเชื่อว่าพระองค์นั้นแท้แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม มันความจริงมันไม่ใช่พระ ที่เป็นสูตรของสมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างไม่ใช่สูตรของวัดระฆังใช่ไหมเนื้อหาพระเนี่ยมันไม่ใช่พอมันไม่ใช่เนี่ยเราทำใจไม่ได้ ใช่ไหม เราทำใจไม่ได้เราก็เลย พานใช่ไหม พานพะโล กลัวว่า จะถูกใครเขามองว่าเราเนี่ย ไม่เก่ง เล่นพระเก๊ แต่ทีนี้เนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเรายอมรับความจริงรู้ผิดนะรู้ผิดแล้วก็ เรียนรู้ใหม่อย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบนะการเรียนรู้พระเนี่ยอยากให้เพื่อนๆจำไว้เลยว่า เราต้องดูออกดูออกนี่หมายถึงอะไรดูว่าเนื้อหาพิมพ์ทรงดูความเก่านะดูกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยเขาจะบอกอะไรเราดูว่าด้านหลังเนี่ยนะอะไรเนี่ยในองค์พระเนี่ยไม่ต้องไปเอาเรื่องนิทานนิยายนะดูว่าเนี่ยดูออกดูว่าพิมพ์อย่างนี้อย่างนี้กระบวนการผลิตอย่างนี้เนื้อหาแบบนี้เนี่ยความแห้งความเก่าขนาดเนี้ยนะ มันจะบอกอะไรได้บ้างเห็นไหมนี่คือการดูออกและทีนี้ก็บอกได้พอเราดูออกดูกระบวนการผลิตอ้าวกระบวนการผลิตแบบนี้มันเป็นการผลิตแบบมือหรือว่าใช้เครื่องจักรเข้าทำใช่ไหมถ้าใช้เครื่องจักรเครื่องจักรนี้มันจะเป็นเครื่องจักรแบบไหนถ้าใช้มือเนี่ย บล็อกแม่พิมพ์ลักษณะของบล็อกแม่พิมพ์จะเป็นแม่พิมพ์แบบไหน กดมือหรือว่ายังไงการตัดมือใช่ไหมลักษณะตัดมือลักษณะของพระเนี่ยนะ ใช่ไหม การยุบแยกย่นของเขาเนี่ย ธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาบอกอะไรเราใช่ไหมดูออกบอกได้อธิบายให้เป็นพอคุณอธิบายให้เป็นเนี่ยคุณก็จะต้องรู้ว่ามันจะต้องไปเทียบเคียงกับอะไรนะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า ทำไมผมถึงยกเอาพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินของหลวงปู่นาค2495เพราะว่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินหลวงปู่นาค2495เพื่อนๆสมาชิกที่มีแล้วก็สามารถที่จะดูออกได้ใช่ไหมว่าเนื้อหาของเขาเป็นอย่างไรมีความหนึกนุ่มอย่างไรใช่ไหมแล้วทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะ พิจารณาถึงความเก่า ว่าพระ2495เนี่ยพระอายุ70ปีมีลักษณะอย่างนั้นแล้วพระ2485พระสมเด็จ อินโดจีนเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็มาไล่ดูอย่างนี้ต่อต่อไปต่อต่อไป ใช่ไหมเพื่อนๆก็จะรู้ว่าลักษณะทางกายภาพเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆจะอธิบายได้ต่อ ใช่ไหมพอดูออกบอกได้อธิบายเป็น มันก็จะสนุกนะเพราะว่าเข้าสูตรละ เข้าสูตรในการเรียนรู้ละว่าเราเรียนรู้เพื่ออะไร เราเรียนรู้เพื่อค้นหาความจริงค้นหาความจริงค้นหาคำตอบว่า ลักษณะของพระแท้คือพระที่เก่า นะครับ ถ้าใครถามคุณคุณจะตอบได้หรือเปล่าว่าแท้หรือไม่แท้ใช่ไหมเราก็เริ่มต้นที่ดูความเก่าก่อนส่วน จะแท้ทันยุคหรือไม่มันก็อีกเรื่องหนึ่งจะแท้ของพระเกจิอาจารย์ก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอะไรที่จะบอกถึงความแท้ ใช่ไหมก็คือกระบวนการผลิตก็คือ ลักษณะของสิ่งที่อยู่ในมือที่จับอยู่เนี้ยใช่ไหมครับ ง่าย เอาวันนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่านี่คือลักษณะของ นะ ลักษณะของพระสมเด็จสูตรเนื้อวัดระฆังนะครับสูตรเนื้อวัดระฆัง ถ้าท่านได้เห็นอย่างนี้แล้ว ท่านก็ ไปค้นหา ใช่ไหม ไปค้นหาไปติดตามดูว่า ผมพูดจริงหรือโกหกใช่ไหมถ้า จะเริ่มต้นก็ต้องเริ่มต้นที่ สมเด็จหลังตาแผ่นดินของหลวงปู่นาคไงใช่ไหมครับแล้วคุณก็ค่อยๆพัฒนา ใช่ไหมพัฒนาความ อะไรนะความชำนาญขึ้นมาไต่ขึ้นมาทีระดับทีระดับไล่ความเก่าให้ได้ เห็นไหม นั่นแหละไม่ยากหรอกครับผมถ้าจะเรียนรู้มันต้องเรียนรู้จาก ต้นแบบใช่ไหมถ้าเรามีต้นแบบแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้นะเราก็จะค้นหาความจริงแล้วก็จะหาพระแท้พอหาพระแท้ที่มีความเก่าได้และเราก็ค่อยมาพูดถึงเรื่องของเท่าไหร่นะอยากปล่อยอยากปล่อยนะแท้แท้อยากปล่อยใช่ไหม เอาให้มันจบ อันนี้พอมาถามแท้ แท้ครับ ราคาเท่าไหร่อยากปล่อย คือพอผมถามกับคุณว่า คุณรู้ไหมว่าแท้อย่างไรอ่ะ ตอบไม่ได้ ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยมันก็ <coughs> ถ้าผมจะขอซื้อคุณ200เนี่ยคุณขายไหม ใช่ไหม ก็เอาเป็นว่า ศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ จบการ เสวนาปกิณกะพระเครื่องวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ